ว่า ลงนะครับ
ฐานนะครับโพเจริญ เสือร้ายเมืองวาริน
กลับลงมา ด้านซ้ายด้านขวาของต้นยูคา หรือว่าด้านซ้ายด้านขวาของป่าขาวพี่น้องจะเบิ้งนะครับ ใกล้ ป่าขาว พี่น้องก็จะเบิ้ง สองร้อยผ่านไป
โพเจริญนะครับบนฐาน
เปิดแล้วนะ สี่สิบเจ็ดสิบห้า
สี่สิบเจ็ดสิบห้านะครับเลขกำกับสราชวงศ์ไอ้ โพเจริญนะครับ สี่สิบเจ็ดสิบห้าเลขกำกับโพเจริญ
ครับรับรองคุณภาพนะครับ
โพเจริญนะครับที่ต้นทางแม่น้ำธรณีนะครับ เรียกครับไปลงจากฐาน
ขึ้นสูงสูง ลงใกล้ๆได้หลายๆขอให้งาน โพเจริญจง โชคดีโชคหมาน สาม สองไป ว่า ลงนะครับ องศานี่เป็นองศาของไผ่สีทองไปได้รูปร่างแบบเดียวกันนะครับ
ออกตัวลมนะครับ
ลงกันละท่าน
องศาจะพอหรือไม่ นะครับทีมงานโพเจริญ หาหมองอยู่หมองเศร้านะครับหาหมองลงแล้วนะครับ ไหน โยกเริ่มโยก
เบรกกัน
โยก ไป
สี่สิบห้า เริ่มเบียด
เบียด
อากาศดีมากๆหางดี
หางดีนะครับโพเจริญนะครับลุ้นโชคลุ้นหมัน ลุ้นเบานะครับ
ใจหัวเพชรเจริญ ควันยังติดบางๆ
นะครับโพเจริญนะครับ
ลอยตามลมเคลื่อนตามลมตามขึ้นมาหาพี่หาน้อง
ผลของโพเจริญนะครับ
ตาม เจ็ดสิบแล้ว
สองร้อยเจ็ดสิบพันไป
อ่ะ เบิ่งน้ำ
งานตาเปล่าชัดเจน
ครับตอนนี้ แปดสิบเก้าสิบพันไป นะ เบิ่งน้ำกัน ถ้าเป็นความสนใจน้ำนะครับความสนใจน้ำกำลังจะสามหาพี่ทัน อ่ะเบิ่งกันเด้อล่ะเด้อก่อนคำอีพี
ลุ้นนะครับลุ้น
อ่า สามสิบผ่านไป อ่า อ่ะเบิ่งนำกันตอนนี้กำลังได้สี่สิบห้า
อ่า
เออ ครับผม อ่ะเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆ เดาใจ ตามลงมา กับเราเป็นเบื้องแก่นะครับเลขที่ทำได้ สามร้อยหกสิบห้า
สามร้อยหกสิบห้านะครับโพเจริญ บนฐานนะครับนครลิ้นฟ้า บนฐานนะครับนครลิ้นฟ้า
อ่ะ อ่ะซอยกันซอยกันได้เร็ว เออ
นครลิ้นฟ้านะครับบนฐาน ขออยู่ที่เจ้าทางนางธรณี สาธุสาธุ
กับการที่เมื่อนของ รักอองดาวซ่าทำคะแนนได้หลายๆเป้าหมายคือเลขสี่ร้อย ขอจำเงิน นครนรินฟ้าจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป
นครลิ้นฟ้าครับ
ที่นี่เลย
เรื่องของการเดินทางนะครับนครลิ้นฟ้า ขอโจขอสู่ดีสักเกินนะฮะ
นี่คือ ของแท้น่าจะรวย
โยกกันบ่อยแล้ว
อ่า โยกหาบังอยู่บังนอน โยกเบาๆเคลื่อนเบาๆหางดี
ทางนี้ครับนครลิ้นฟ้านะครับที่ของการเดินทางนะครับของเพื่อน นครลิ้นฟ้า
แน่นอน ตัวเลขสูงเบิ่งกันไปเรื่อยๆ กำลังในเจ็ดสิบห้า
สุดยอดของการเดินทางนะครับนครลิ้นฟ้า
โยกเบาๆขึ้นเบาๆมากหน่อยสำไหนเบิ่งกันไป
ยอดครับนครลิ้น ครับโอเค บั้งไฟที่เผาได้ดีได้งามเผาได้ไกลนะครับ
เป็น บั้งไฟกล่องคันสโนวาฮอดพื้นแล้ว
<laughs>
แต่นี่ ใช้บริการ อุปกรณ์ของกล้องคันสโนวาถือว่าเยี่ยมมากนะครับ
ชมคลิปกันยาวนะครับ
เบาดีลงดี
ทีมงานนครลิ้นฟ้า
ให้ความสนใจน้ำนะ นะให้ความสนใจนะครับบนเป็นวันสิได้รถเดี๋ยวสี่ร้อยนะนาย ทาง ว่าบังไฟบางนี้มันสิขีดละหรือว่ามันจะหยังนะครับ เพราะว่าตู้เจ้ากักกันไว้รถไกล
นี่ ใช่ครับ นี่ก่อนก่อนถึงเมฆขาวเดี๋ยวก็เดินถึงนี่แหละถึงนี่
เออชัดเจนตลอด
นี่ นี่นี่เมฆนี่เมฆนี่เมฆนี่
กับเวลาในตอนนี้ กับกำลังได้สองร้อยเก้าสิบ สามร้อยห้าคะแนนผ่านไป สิบผ่านไป อ่ะ ถังแฟบตั้งอยู่ตรงไหน ถังแฟบตั้งอยู่ตรงไหนอีแม่สมัยดูให้ดี นะ เบืองสามสิบผ่านไป กับถังแฟบตั้งอยู่ใสนะครับ สี่สิบผ่านไปโอโม นั่งทำเวลา ตามลงมา สามร้อยห้าสิบห้า
สามร้อยห้าสิบห้านะครับนครลิ้นฟ้า